ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 11 ปีฉลู ตรงกับวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 และวันตำรวจแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งดการร่วมหุ้น3หุ้น เพราะจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอน ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันในระหว่างการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ เพราะนอกจากคุณจะไม่ชนะแล้ว ก็จะมีปัญหาเรื้อรังตามมา และยากต่อการประนีประนอม การเงิน เงินไหลเข้ามากและต่อเนื่องจากงานเดิมที่คุณทำอยู่ คุณจะรู้สึกประสบความสำเร็จทางด้านการเงินตามที่หวัง รู้สึกมั่นคงขึ้น ที่เคยติดขัดอยู่ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่มีฐานะดี และเชื่อใจคุณ ทำให้สภาพคล่องทางการเงินดีมาก ค้าขายคล่องมือ มีกำไรดี คนที่ทำงานประจำหรือรับจ้างทั่วไป มีเกณฑ์ได้รับรายได้เพิ่มอีกทาง ความรักและครอบครัว คุณมือเติบ ใช้จ่ายเพื่อคนรัก หรือคนที่คุณหมายปองอย่างใจใหญ่ทำให้ได้ใจเข้ามาพอสมควร ยังไงก็ดี คุณก็ยังมองหาคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไม่ใช่กัดก้อนเกลือกิน หรือคอยพึ่งพาแต่คุณ ครอบครัวมีความสุข ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสนุกสนานและหรูหรา สีมงคล สีเขียว เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวารและชัยชนะ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน ทำงานเรื่อยๆ สบายอกสบายใจ ยิ่งเป็นงานที่ต้องออกภาคสนาม คุณยิ่งรู้สึกมีความสุขในการทำงาน งานติดต่อ ประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้วาทศิลป์ จะโดดเด่นก้าวหน้า และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน แม้ทำงานเพียงเล็กน้อย แต่รายได้ของคุณก็ดีมากกว่าปกติ เงินทองคล่องมือดี ทั้งเข้าและออก วันนี้การเสี่ยงโชคจะมีโชคลาภดี แต่เงินที่เข้าส่วนใหญ่จะมาจากการทำงาน หรือได้จากนายทุน งานที่เกี่ยวกับการเงินจะสร้างผลกำไรให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว รักครั้งใหม่กำลังจะมาเยือนคุณ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดจากการติดต่อในเรื่องงาน หรือพบเจอในระหว่างการเดินทาง คนมีคู่ ความรักคุณมีความสุขดี ลองเพิ่มกิจกรรมที่เพิ่มความตื่นเต้นดูนะคะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันอังคาร การงาน ระวังความเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง ซึ่งมาจากความเครียดในเรื่องงาน ขอให้ผ่อนคลายบ้าง บางเรื่องคุณก็วิตกกังวลจนเกินเหตุ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องลบๆมากนัก คนไม่ดีที่ชอบอิจฉาริษยา มักจะแพ้ภัยตัวเองในที่สุดค่ะ การเงิน คุณมีเงินเข้ามาไม่ขาด แต่กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น ต้องเหนื่อยและต่อสู้อดทนเป็นอย่างมาก คุณจึงรู้คุณค่าของเงินเป็นอย่างดีหากพบอุปสรรคการเงินในวันนี้ คุณจะสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินซื้อของให้คนรัก หรือคนรักของคุณต้องการความสนใจและความเข้าใจจากคุณ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนที่มีอายุเข้ามาพัวพัน และเขาจะทุ่มเทเงินทองให้กับคุณ สีมงคล สีเขียว เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากมีคดีความอยู่ วันนี้คุณจะรู้สึกกดดัน และอยู่ในภาวะเสียเปรียบ งานที่ทำอยู่จะเกิดปัญหาที่คิดไม่ตก บางอย่างก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่คุณกลับคิดมากไปเอง ให้เผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความมาดมั่น อย่าวิตกกังวลเกินไป เพราะอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้ การเงิน การใช้จ่ายเงินในวันนี้ต้องรู้จักประมาณตน ยินดีในสิ่งที่มีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย มีเกณฑ์ที่การเงินจะพลิกผัน เกิดโชคลาภจากสิ่งที่ไม่คาดหวัง บางคนจะได้รับเงินที่รอคอยมานานจนเลิกหวังไปแล้ว แต่หากสิ่งใดที่หวังไว้มากๆ มักจะยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ ความรักและครอบครัว วันนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ความอ่อนโยนของคุณเป็นจุดขายที่จะทำให้ใครๆต่างหลงไหล แต่คุณกลับค่อนข้างคิดมาก เลือกมาก อ่อนไหวมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะจะทำให้เสียใจง่ายกับเรื่องเล็กน้อย ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ความรักดี มีความเอื้ออาทรต่อกัน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ งานที่ทำอยู่มีอุปสรรคเข้ามามาก และคุณก็ยังเหมือนหาทางออกของปัญหาต่างๆไม่พบ มีเกณฑ์ที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกสอบสวน และตัดสินให้มีความผิด เพิ่มกำลังใจด้วยการสร้างบุญกุศล และไม่ควรเริ่มงานใหม่ในวันนี้ การเงิน คุณคาดหวังสูง ตัดสินใจเร็ว ยิ่งเรื่องการเงินด้วยแล้ว คุณจะมั่นใจตนเองมาก ทำให้การลงทุนหรือการใช้เงิน มักจะมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว เงินเข้าเร็ว ออกเร็ว และหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยง คุณก็จะใจใหญ่ และเลือกการเสี่ยงที่ได้รับผลประโยชน์สูง ยังไงก็ให้ระวัง อย่าประมาทในการใช้เงินวันนี้นะคะ ความรักและครอบครัว วันนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางที่ดี เช่น อาจจะได้แต่งงานกับคนที่ร่ำรวยและจริงใจ ได้รับมรดกจากครอบครัวจำนวนมาก หรือได้ท่องเที่ยวกับคนรักครอบครัวในสถานที่ที่ฝันไว้ คนโสดมีเกณฑ์ได้รับรักจากการเดินทางไกลค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานของคุณมีอันต้องสะดุดหรือติดขัดเพราะสิ่งที่คาดไม่ถึง ให้ระมัดระวังการเดินทาง หรือกิจกรรมที่ต้องทำในระหว่างทำงาน ที่จะเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น และยากจะแก้ไข บางคนจะได้รับเคราะห์เป็นอุบัติเหตุ วันนี้ไม่ควรทำสัญญา เปิดกิจการใหม่ หรือลงทุนใดๆ ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนค่ะ การเงิน งานที่เกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริง ของสวยงาม หรือธุรกิจขนาดย่อมที่ทำกันในครอบครัว จะสามารถทำเงินให้กับคุณมากเป็นพิเศษ หาเงินง่าย และใช้จ่ายได้คล่องมือขึ้น มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการเลี้ยงดูปูเสือ พบปะญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่รักใคร่ชอบพอกัน ความรักและครอบครัว หากหลายใจวันนี้จะต้องเหนื่อยที่จะสับราง หรือพลวันกับการปรับความเข้าใจ เพราะถูกจับได้ทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันให้ปวดหัว ทั้งวันนี้ยังต้องระวังปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัว ที่จะทำให้คุณยิ่งต้องใช้สมองมากขึ้นไปอีก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในงานที่สำคัญ ควรจะรอไปก่อน งานที่คาดหมายไว้จะยังไม่สำเร็จสมดังหวัง ระวังการถูกหมายหัวจากหัวหน้างาน บางคนอาจต้องออกจากงาน เพราะบริษัทยุบเลิกกิจการได้ ควรหาทางหนีทีไล่ หรืองานใหม่ไว้สำรองก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ การเงิน การเงินเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะความเฉลียวฉลาดและกระตือรือร้นในการสร้างรายได้ของคุณ ยิ่งหากคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ก็จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหรือผู้บังคับบัญชาทำให้ได้รับความเมตตามากขึ้น ซึ่งทำให้รายได้เพิ่มขึ้นด้วย ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือการเดินทาง คุณมีเสน่ห์และมักจะเป็นที่จับตามองของคนทั่วไป แต่วันนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยที่เกิดกับระบบประสาท การคิดฟุ้งซ่าน หรือปัญหาที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจและปอดไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีชมพู เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน อยากออกจากงานที่ทำอยู่ เหมือนงานในปัจจุบันไม่ได้ตอบโจทย์ในใจคุณ แต่ช่วงนี้ขอให้อดทนไปก่อน เพราะงานหายาก แต่บางคนก็อาจจะสุดทน ตัดสินใจเปลี่ยนงาน หรือหันหลังให้กับบางอย่างที่คุณเบื่อหน่าย มีเกณฑ์ได้โยกย้ายงาน หรือเปลี่ยนสายงานไปเลยอีกด้วย การเงิน เงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ได้รับเงินพิเศษ โบนัส ยิ่งขยันก็จะมีเงินเข้ามาก บางคนจะมีเงินจากโชคฟลุกๆ ทำให้คุณใช้จ่ายเงินได้อย่างสบายมือ มีเกณฑ์ได้ของมีค่าอีกด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว ถูกใจใครในวันนี้ อย่ามัวแต่รอ หรือเอาแต่มองให้เสียเวลา ให้ลองเข้าไปทำความรู้จักได้เลย เพราะวันนี้เสน่ห์ของคุณก็มีมากพอตัวอยู่ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ